ว
พ่อสีบิดา เขา
อืม
พา ไป หา
อืม
ป้า
อืม
แข
อืม
ใน
อืม
เวลานี้
อืม อืม
ป้า แข
อืมป้าแขทำไม
จะ
อืม
ไป
อื ม ตั้งใจนั่งดี
เฝ้า
ๆเออ
เฝ้าไร่ เฝ้าไร่
เออ เฝ้าไร่อะไร
กาแฟ
อืม
ก็ ให้
อืม
พ่อ สีจะ พ่อสีไป
โอเค เปิดหน้าต่อไป อ้าว อ่านอีกสองบรรทัด
กะ แกะ
อืม
กะ แก
อืม
ที
เอาใหม่
ที่
อืม
อา ป้า
อืม
แข
อืม
ใช่
อืม
จะ มี แต่
อืม
กาแฟ
อืม
ก็
อืม
หา
อืม
หาไม่
อืม
ไม่
อ่าไม่ออกเสียงว่าอะไร
ไม่
ไม้
ไม้ ตะ โก
ไม้ตะโก
ไม้ตะโก
อื ม
แค
อืม
ลำไย
อืม
มา
มะ มะอะไร
มอ มอ อะ มา มา
มะอะไร อ่านคู่กัน
มะไฟ
โอเค
และ
ลอแอะ
และ
เออ
และ
อ่านคู่กัน
สะ
สะอะไร อ่านคู่กัน
สะเดา
อืม
ก็ มี
โอเค